สวัสดีครับนี่ วันนี้นะครับผมเราก็ มีผลไม้นะครับ โต๊ะจีนนะครับให้น้องๆช้างนะครับ โดยมีผู้ใหญ่ใจดีนะครับผม นี่นะครับท่านก็มาเลี้ยงนะครับ ทำบุญนะครับป้อนผลไม้น้องช้างนะครับ ที่ ปางของเรานะครับ ก็ กินได้อยู่3เชือกด้วยกันนะครับผมก็มีน้อง ชมพู่ พี่ธงชัยแล้วก็น้องวันเพ็ญนะครับผม3เชือกส่วนพี่โพทองนะครับเราก็แบ่งไว้ให้เขานะครับ ส่วนหนึ่งนะครับให้เขากินนะครับเพราะว่าเขาตกมันอยู่นะครับไม่สามารถออกมากินกับเพื่อนๆได้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจบุญนะครับ ทั้งสองท่านเลยนะครับนี่นะครับ ก็ที่แวะมาเมตตานะครับน้องๆช้างนะครับผม เลี้ยงผลไม้หวานๆนะครับ ให้กับน้องๆได้กินอย่างอิ่มท้องในวันนี้นะครับผม นะครับท่านชอบช้างมากนะครับผมดูนะครับ ป้อนจับ ป้อนเองนะครับ <laughs> ป้อนเองอย่างเดียวเลยนะครับ ก็แวะมาทำบุญนะครับเลี้ยงผลไม้นะครับ โต๊ะจีนโต๊ะใหญ่ให้กับน้องๆช้างนะครับ ชมพู่จะหยิบแครอทแตงโมแล้วก็แตงกวานะครับกล้วยจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ นี่ครับก็มีอ้อยมีแครอทมีแตงโมมีแตงกวา กล้วยนะครับ สาวน้อยของเราจะหยิบเก่งนะครับส่วนพี่ธงชัยจะกินช้าหน่อยนะครับ สาวๆสองเชือกน้องวันเพ็ญกับชมพู่นี่ก็จะกินไว ก็กินไปเรื่อยๆนะครับก็ น่าจะเหลืออยู่นะครับวันนี้กินน่าจะไม่หมดนะครับ นี่ ผู้ใหญ่ เขาก็แบบ อยากจะป้อนเองนะครับอยากจะหยิบป้อนเองกับมือด้วยนะครับชอบนะครับ ท่านชอบช้างนะครับ ก็ มีโอกาสท่านว่าจะแวะมาทำเรื่อยๆนะครับจะมาเลี้ยงเรื่อยๆนะครับ นะครับตัวไหนจะอยู่ก่อนนะครับเชือกไหนเนาะจะอยู่ก่อน ดูมุมนี้ครับพี่ธงชัยอยู่กลางนะครับ นะครับเป็นความสุขนะครับ ของท่านนะครับที่ได้ทำบุญกับสัตว์ใหญ่สัตว์โตนะครับ ได้ร่วมป้อนนะครับ เลี้ยงผลไม้นะครับ โต๊ะใหญ่ให้กับน้องๆนะครับ ก็ท่านอิ่มบุญนะครับ ช้างก็อิ่มท้องนะครับไปด้วยนะครับ พี่ธงชัยเนี่ยค่อนข้างจะกินช้านะครับ งวงใหญ่มากนะครับ แต่กินช้ากว่าชมพู่นะครับ กินไม่ทันชมพู่นะครับ ชมพู่ก็จะเริ่มกินกล้วยกินอะไร ชมพู่จะเป็นช้างที่กินฉลาด <laughs> ทีนี้ก็อาหารเริ่ม จะเหลือน้อยนะครับ เขาก็เริ่มที่จะ กินหญ้านะครับ เนเปียนะครับ กินหญ้าเนเปียต่อ เพราะว่าการกินกล้วยกินอะไรไปเข้าไปก็อาจจะติดฟัน เขาก็จะเอาหญ้านี่นะครับ เพื่อ คลายนะครับ กล้วยเศษกล้วยอะไรติดฟันนะครับ ให้ออกนะครับ หญ้าเนเปียสวยมากนะครับ ครับยังไงก็ขอขอบพระคุณนะครับ ท่านมากๆนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ทั้งสองท่านนะครับ ที่เมตตาน้องๆนะครับ ก็ขอให้ร่ำๆรวยๆ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ